พรก.ทั้ง3ฉบับนั้นแน่นอนก็คณะรัฐมนตรี ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 172 ซึ่งเป็นกรณีเพื่อประโยชน์ในอันที่จะรักษาความปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะ ความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ และป้องปัดภัยพิบัติสาธารณะ ซึ่งการตรานั้น ทางคณะรัฐมนตรีก็จะทำได้เฉพาะเห็นว่าเป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นรีบด่วน อันมิอาจจะหลีกเลี่ยงได้ ท่านประธานครับ พรก.ทั้ง3ฉบับนั้น ก็สืบเนื่องมาจาก สถานการณ์ ที่มีการ ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งระบาดกัน ไปทั้งโลกนะฮะ ซึ่ง รวมทั้งประเทศไทยด้วย ในขณะที่ระบาด แพร่ระบาดครั้งแรกนั้น ประเทศไทย ถือว่าเป็นประเทศที่มีการติดเชื้อเป็นอันดับที่2นะฮะ อันดับที่1ก็คือจีน แต่ว่าการระบาดตอนหลังนั้น ไปจนทั่วทั้งโลก เพราะว่าเป็นโรคที่อุบัติใหม่ไม่มียารักษาไม่มีวัคซีน แต่ผลของการระบาดนั้น เนื่องจากไปทั้งโลกก็จะพิสูจน์แล้วครับว่า ผู้นำของแต่ละประเทศนั้น จะสามารถจะจัดการกับวิกฤต ในระดับโลกที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งผลก็ชัดเจนครับท่านประธาน ในสถานการณ์ระบาดในปัจจุบันนั้นของโลกติดเชื้อกัน ทีเดียวตั้ง 5.6 ล้านคนนะฮะ ทั้งโลกนะครับ เฉพาะวันเดียววันนี้ติดเชื้อไป 93,965 ราย ส่วนเสียชีวิตไปแล้ว 351,000 ราย เสียชีวิตเพิ่มเฉพาะวันนี้ 4,054 ราย ท่านประธานครับข้อมูลล่าสุดเนี่ยจะสะท้อนถึงความสามารถของรัฐบาลไทยภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งจะได้เห็นว่าทำไมผมถึงค่อย นำมาเสนอในการพิจารณาพรก.3 ฉบับ ท่านประธานครับในอันดับหนึ่งที่ติดเชื้อ ระบาดถึง 1,700,000 คนนั้นคือสหรัฐอเมริกา เป็นประเทศที่ มีความสามารถมีชื่อเสียงทางด้านสาธารณสุขระบบการปกครองระบบการบริหารจัดการทั้งหลายรวมทั้งเศรษฐกิจ แต่ปรากฏว่าติดเชื้อกันที 1,700,000 ราย แล้วเพิ่มเฉพาะวันนี้ 18,000 ราย เสียชีวิตท่านประธานครับ ทะลุไป 100,000 รายแล้วครับเสียชีวิตนะฮะในสหรัฐอเมริกา เฉพาะวันนี้วันเดียวเสียไป774 ราย ท่านประธานถ้าจะมองแล้ว สหรัฐอเมริกานั้น รักษา ผู้ติดเชื้อหายไปเพียง 478,000 รายเท่านั้นเองครับ 20% 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าประเทศไทยนั้น เดิมเป็นอันดับ2ที่ติดเชื้อต่อจากจีนนะฮะแต่ตอนนี้เป็นอันดับที่77แล้วครับท่านประธาน เพราะฝีมือของการกำกับดูแลแก้ไขปัญหาสถานการณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้กำกับดูแลจนกระทั่ง ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อเพียง 3,045 ราย ที่สำคัญท่านประธาน ผมอยากจะฝากไปยังท่านประชาชนนะฮะ ว่า ผู้ติดเชื้อนั้นรักษาหายไปแล้ว 2,931 คน เกือบ 100% ฮะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เหลืออีกแค่ 60 รายท่านที่ยังอยู่โรงพยาบาล เป็นเรื่องอัศจรรย์ อย่างยิ่ง เป็นฝีมือของการบริหารจัดการ ของผู้นำประเทศ ที่เป็นระดับนำของโลกเลยในสถานการณ์เช่นนี้ ท่านประธานครับ เราติดเชื้อ ไวรัสโควิด อันดับที่2แต่เราดูแลจนเหลือเป็นอันดับที่77ติดอันดับโลกในการควบคุมมาตรการเป็นที่เชื่อถือของโลก แล้วสิ่งที่เกิดผลก็คือครับท่านประธาน ถ้ายิ่งผมไม่อยากจะไปเปรียบเทียบเป็นต่อประชากรอะไรต่างๆเราต่ำมากต่ำมากๆมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่ใช่เป็นฝีมือของการบริหาร ของท่านนายกรัฐมนตรี ในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดนี้ ซึ่งแน่นอนต้องร่วมมือโดยแพทย์พยาบาลและประชาชน อย่างแน่นอนแต่อยากจะฝากท่านประชาชนไปว่า งานที่ดำเนินการในการที่เกิดวิกฤตไวรัสโควิดนั้นมีอยู่สองส่วน เป็นทั้งโลก ก็คือส่วนแรกจะต้อง ยุติการแพร่ระบาด และดูแลไม่ให้มีผู้เสียชีวิต หรือให้เสียชีวิตก็จำนวนน้อย แต่ว่าการแพร่ระบาดนั้น เมื่อแพร่ไปแล้วประเทศไทย ถือว่าการทำสงครามครั้งนี้ชนะ เป็นอันดับต้นๆของโลก ผมว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ได้นะฮะ ก็เหลือสงครามที่สอง ก็คือจะต้องแก้ไขฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบ จาก ไวรัสโควิดหรือสงครามครั้งใหญ่ของโลกนั้น ผมก็เลยอยากจะเรียนว่า โดยภายใต้การนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่ง ผมว่าประชาชน ให้ความเชื่อถือ ในฝีมือการดูแลอยู่แล้วตั้งแต่ครั้งที่ผมเรียนเมื่อกี้ แล้วก็สังคมโลกก็เช่นเดียวกัน ในเมื่อท่านได้พิจารณาแล้ว จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีมาตรการดูแลและเยียวยา ไวรัสโควิดเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ก็จึงจะต้องออกพรก.ขึ้นมา3ฉบับ ผมมั่นใจครับ ก่อนที่ท่านจะดำเนินการอนุมัติให้มีพระราชกำหนด3ฉบับนั้น ท่านก็ได้พิจารณา อย่างถ่องแท้และรัดกุม อย่างยิ่งแล้ว ผมอยากจะเรียนท่านประชาชน พรก.ทั้ง3ฉบับนั้น เป็นพรก.ที่ สร้างมาออกแบบดำเนินการมาด้วยความรอบคอบ คำนึงแน่นอนครับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นจะต้องมีเม็ดเงิน ที่จะต้อง นำไปให้ท่านประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนอย่างรวดเร็วเพื่อเยียวยาให้ทัน ท่วงที ซึ่ง ท่านก็เลยต้องออกเป็นพรก.เพราะว่าไม่มีหนทางอื่น การออกเป็นพระราชกำหนดนั้นเป็น3ฉบับ ฉบับที่ เป็นการเพื่อกู้เงิน จำนวน1ล้านล้านบาทนั้น หรือเรียกชื่อย่อว่าพระราชกำหนดเราไม่ทิ้งกัน 2020 มีฉบับนี้เท่านั้นครับที่ให้กระทรวงการคลังกู้เงิน อย่างนั้นพรบกู้เงินก็คือกู้1ล้านเท่านั้น แต่ส่วนฉบับที่2เป็นฉบับที่ ให้ อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทย ดำเนินการเพื่อที่จะ ไปช่วยเหลือ SME นะฮะ ที่เป็นผู้ประกอบการ วิสาหกิจ ประสบกับการระบาดของโรคนั้น ก็เป็นเรื่องของการใช้กลไกของธนาคารชาติ ซึ่งมีสภาพที่เพียงพออยู่แล้วที่จะดูแล ซึ่งวงเงินที่จะใช้500,000 ล้านนั้น ไม่ใช่เป็นการกู้อย่างที่ให้คณะรัฐมนตรีกู้ และส่วนเรื่องอีกพรก.ฉบับหนึ่งก็เช่นเดียวกัน ก็คือพรก. BSF นะฮะ เพื่อที่จะให้ ไปช่วยเหลือในการตั้งกองทุนตราสารหนี้ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญครับตราสารหนี้ ทั้ง3ฉบับนั้น พรก.ที่ น่าจะเป็นที่สนใจกันมากที่สุดก็คือพรก.เราไม่ทิ้งกัน 2020 เพราะว่า เป็นเรื่องที่ท่านนายก ได้ มีวัตถุประสงค์อย่างแท้จริง ที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ก็ มีทั้งการจะไปเยียวยา โรคระบาด 45,000 ล้านบาทอันนี้ดำเนินการโดยรวดเร็วและก็จะช่วยเหลือประชาชนและเกษตรกร อีก 555,000 ล้านบาท ไม่ใช่เป็นแต่ตัวพูดเฉยๆนะครับพรก.นี้ปัจจุบันได้ดำเนินการไปแล้ว ได้มีโครงการช่วยเหลือชดเชยให้กับประชาชน ไปแล้วครับ เดิมตั้งใจว่าจะช่วย14ล้านราย แต่ตอนนี้ปรับเพิ่มเป็น16ล้านรายนะครับ16ล้านราย วงเงินจะช่วยเหลือ 240,000 ล้านบาท ไม่ได้ไปกระเด็นไปไหนเลย ตรงไปที่ประชาชน 16 ล้านราย ตรงไปที่ประชาชน ท่านประธานครับผมขออนุญาตมีเวลาก็จะจัดสรรให้อีกเล็กน้อยนะครับขออนุญาตครับ ดังนั้น ส่วนในเงินเดียวกันโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบการระบาดนั้น รัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้งดูแลอย่างใกล้ชิด อยากจะฝากไปท่านเกษตรกรที่ได้รับฟังอยู่ด้วย รัฐบาลช่วยเหลือทั้งหมด10 ล้านรายครับ วงเงิน 150,000 ล้านบาท ผมอ่านโครงการทั้งหมดแล้ว รัฐบาล เตรียมไว้1 ล้านล้านบาทนั้นก็โดยเหตุหนึ่งนะฮะ ถ้ามีเงินมากก็ยิ่งดี แต่ว่าเราจำเป็นต้องรักษาวินัยการเงินการคลัง ดังนั้น เราจึงจะต้องมีการกู้เงินเพื่อให้ยังอยู่ใน ไม่เกิน 60% ดังนั้นหลังจากกู้เงินแล้ว ก็จะมี จำนวนหนี้สาธารณะอยู่ที่ 57% ก็ถือว่ารัฐบาลรอบคอบ ดังนั้น ทั้งหมดกลไกที่สำคัญก็ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าผลงานของการควบคุม เรื่องของการโรคระบาดติดอันดับโลก ผลงานเรื่องการแก้ไขเศรษฐกิจบรรเทาความเดือดร้อนของท่านประชาชน ผมก็เชื่อว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาล ก็จะดำเนินการด้วยความโปร่งใส ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะแก้ไขปัญหา ความทุกข์ร้อนของประชาชนให้ลุล่วงได้อย่างแน่นอนครับท่านประธาน ดังนั้นสำหรับการอภิปรายในวันนี้ผมจึงขอเรียนว่า ผม พร้อมเสมอที่จะสนับสนุนพรกทั้ง3ฉบับ แล้วผมก็ยังนึกไม่ออกว่า พรรคฝ่ายค้านจะมาคัดค้านพรก3ฉบับนั้น ท่านจะไปคัดค้านได้อย่างไรเพราะประชาชนทั้งหมดเขารอคอยความช่วยเหลืออยู่ก็ฝาก เรียนไปยังท่านประชาชนด้วยว่า ฝ่ายรัฐบาลสนับสนุนอย่างเต็มที่สำหรับพรก3ฉบับครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ